แบบ งูว่ามีปิงมาหรือบอแต่ซะทำแซ่ ทำปิงครบมาออกให้ในเด้อทุกคนเด้อ อ่ะคำคมเด้อ เงินยังมีใบแสน แต่แฟนขอยอยากได้เพิ่ม อ่ะสิ จะจะหักแล้ว เขาไม่มาขอ
ฝุ่นลงไปเลิกๆก็ อ่ะ
ป้าเฮ้ย
ด่ามันเราบ่ได้เปิดสัญญาณ
จะคือบอกเอามาถวยตัวใหญ่
โอ้ยใช่หันแล้ว
ตัวใหญ่ๆอีหยังอันนี้ ตาปลาหมึก มือดิกะสิมากินตาปลาหมึกไปเบิ่งดูเฮ้ยมันได้บ่เอาออกมันจอกเอาเบิ่งดู มันเห็นอยู่บ่ มือนี่กะสิมากินตาปลาหมึก อยู่ในห้วย
เห็นดอก
อยู่ในห้องห้องวัด เอาออกแล้วเบิ่งดูไปเบิ่งข้างหน้า
ได้ได้ อันนี้ได้โอเค
มันนี่ก็สิมากินตาปลาหมึก เบิ่งเดี๋ยวค่อยแกะก่อน คันบ่แกะแล้วสิบ่เป็นกิน ฮะไม่ถูกเบิดบ่เอามา อืม
เออใส่บ่วงตักแล้วนะ
คันปิ้งคบกันกับอย่าว่ากันเด้อทุกคน สิกอดมาแม็กลงน้ำล่ะกะ สิรีบมาแม็กลงน้ำพอ คันปิ้งครบได้ คันปิ้งครบสะพอนกะ
อ้าฟ้าห้องอยู่พวก ฟ้ามืดครึ้ม
เฮ้ยมาจับในเฮ้ยอย่ามันอย่ามันความลงนี่ คันความลงนี่ก็ถือว่าบ่ได้กินเนาะ เฮ้ยบ่ถอกหมดได้
แต่แต่
ถอกหมดแล้วมันสิเต็มกระโตกอ่ะถอกหมดก็ถอกหมด อืม ตำปลาหมึก ใส่หมากกระถินนี่ ตำปลาหมึกใส่หมากกระถินใส่หมากถั่ว ไปลงมากินเลยนะ
อ่าเป็นตาแซ่บแท้
อืม อืมบอกว่าพอเพชร เพชรสุดๆเลย
ได้สุดๆเลยบ่ แซ่บสุดๆเลย
ที่เค็มๆเนี่ย
แซ่บ
เฮ้ยเอาลงมาสิลูกอ่ะ
เออ ได้คนเก่าเลย
ลงมาสิ มากินอยู่น้ำสิ ถ้ามันรูดลงกัน
ตาย
คือบ่ได้กิน
นั่งลงนั่งกินเลย เอา
หึบ่เฮ็ดแล้วนะ
จีจี้น้ำรถ กินแบบจีจี้น้ำรถนั่งกินรถเงี้ยปิงเขาหีบ่
อืม ปิ้งข้าวหีเห็ดอะไร
<laughs>
ที่มีผู้เอาข่อยอยู่บ่ นี่
กินตำ
ข้างหลุมก็มีน้ำ แซ่บกินอยู่น้ำค่ะ เนี่ย ตำหอยกับปลาหมึก แซ่บไปลินี่
ของเก้าเก้านาทีเลยเลยหยุดก่อนบ่
อืม
ถ่ายคลิป TikTok บ่
ก่อน อืม
ถ่ายบ่ถ่ายตั้งๆบ่บัดนี้
อืมแห้งตั้งก็ได้
ข้อยก็ว่าว่าเออเฮ็ดคลิปอะไรแบบนั้นเด้เฮ้ย <coughs> ข้อยก็ว่าข้อยข้อยกินน้ำข้อยกินน้ำเจ้าก็เออจังน้อยจังน้อยเจ้าก็สดจนเบิด เนาะเจ้าก็สดจนเบิดเขาว่าข้อยกินน้ำ
บ่ เห็ดแบบนี้
เขาว่าข้อยกินน้ำข้อยกินน้ำ
เจ้าว่าว่าเจ้ากินน้ำเลยคอยสิเฮ็ดนี่มันหลุดลง
เออแล้วข้อยก็
หลุดมือลง
เออแล้วข้อยก็ถีบเจ้า
ลงห่วย
เนาะ
บ่บ่ทีบก็ได้เฮ็ดแบบ
ถีบรถมันจังม่วน
บ่เฮ็ดทีบแบบ
ฮะ
แบบว่าเฮ็ดว่า เจ้ากระชุกคอยเฮ็ดจังได๋เฮ็ดจังนี้บัดนี้เจ้าก็หายคอยว่า เจ้าเฮ็ดไว้ได้บัดนี้บัดนี้หั้นนะ แบบนี้ก็ได้ทีบจังน่ะเขาสิด่ามาเจ้า
เออ
มันบ่แม่นอันกระเทยเขาอันสิถีบถีบกัน
นี่
มันสิด่ามาเจ้า เขาสิด่ามาเจ้าเขาสิมาด่าเจ้า
ด่าก็บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยัง
ก็ให้ด่า
รับรองว่าคลิปนี้นี่ เบิ่งไป แป๊บนึง
มา เอาจบคลิปก่อน
อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะขอขอบคุณสบายดี